อ่ะโอเคครับมาแล้วนะครับรูกไายทิพย์นะครับอ่าสวัสดีนะครับรูกไายทิพย์แล้วก็พิพัฒนาพงศ์นะครับวันนี้นะครับก็จะมานะครับคํานวณนะครับในเรื่องของอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยเนาะครูสอนไปหมดแล้วนะครับเกี่ยวกับสูตรถูกไหมลูกอัตราเร็วเฉลี่ยสูตรว่ายังไงนะใครจําได้บ้างอัตราเร็วเฉลี่ยสูตรว่ายังไงลูก ระยะทางส่วนเวลาอ่าระยะทางทั้งหมดส่วนด้วยเวลาถึงม่ใช้ในการเคลื่อนที่ถูกไหมครับส่วนความเร็วเฉลี่ยและลูกหายยังไงค่าเฉลี่ยทั้งหมดเท่ากับการกระจัดส่วนด้วยเวลาอ่าก็คืออ่าความเร็วเฉลี่ยเท่ากับการกระจัดส่วนด้วยเวลาเก่งมากครับอันนี้คือ สูตรในการคำนวณวันนี้จะมีอาจจะพาคำนวณน,นะครับแก้โจทย์ปัญหานะครับก่อนที่เราจะทําแบบทดสอบนะครับในเรื่องนี้เนาะเราต้องเร่งนิดนึงเพราะว่าเราจะสอบปลายภาคแล้วนะครับเลยอีกหลายเรื่องเลยที่ยังไม่เรียนนะครับมาดูกันนะครับจุดประสงค์ของบทเรียนในวันนี้ก็คือเราจะต้องอธิบายการแก้โจทย์และสถานการณ์สถานการณ์ปัญหานะครับเกี่ยวกับอัตราเร็วและความเร็วได้นะครับอ่าอย่างเช่น ตัวอย่างที่1อ่ามาเริ่มกันเลยนะครับนักเรียนสามารถเดินนะครับทางจากบ้านไปโรงเรียนได้3เส้นทางดังภาพครับก็คือมีเส้นทางไหนบ้างลูก a b, b. A, b. อ่ามี a มี B และมี c ครับมี3เส้นทางให้เลือกทีนี้ข้อมูลการเดินทางก็แสดงดังตารางนะครับ a นะครับเดินทางคือเดินเทา้าระยะทาง เป็นกิโลนะครับ0.30กิโลเมตรใช้เวลา5นาทีเต็นเอหน่วย SI ที่ครูบอกมันจะต้องเป็นหน่วยเมตรต่ออะไรลูกหน่วยเมตรต่ออะไรวิาต้องเปลี่ยนจากกิโลเมตรให้เป็นเมตรแล้วก็เปลี่ยนนาทีให้เป็นวินาทีถูกไหมจากนั้นนะครับ B นะครับเดินทางโดยจักรยานยนต์นะครับระยะทาง0.55กิโลเมตรเวลา5นาที ทีนี้ต่อไปนะครับ C นะครับรถยนต์นะครับระยะเดินทางนะครับ2.40กิโลเมตรเวลา8นาทีอ่าทีนี้ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนอื่นเลยครูอยากให้เราเนี่ยแปลงหน่วยก่อนเลยจะได้ง่ายเนาะ0.30กิโลเมตรเป็นกี่เมตรลูกทํำยังไงก็คือเราก็เทียบบัญญัติตรยายงเลยก็ได้เนาะ1กิโลเมตรเท่ากับ1,000เมตรแล้วศูน เท่ากับเท่าไหร่ก็คือเอา0.30คูณ1,000ไปเลยหารหนึ่งอ่าหนูลองคูณสิ0.30คูณ1,000ได้เท่าไหร่ลูกได้เท่าไหร่เออ0.30คูณ30 1,000 300ค่ะเก่งมากได้300ดังนั้นตรงนี้ก็เป็น300เมตรอ่ะเียเลย300เมตรอ่า โอเคแล้ว0.55ลูกเป็นกี่เมตร500อ่า5 5 0เมตรถูกไหมเป็น5 5 0เมตรแล้ว2.40กิโลเมตรเราเป็นเท่าไหร่ลูก2,400เมตรอ่า2,400เมตรอ่าได้เลยทีน,นี้แปลงนะครับแปลงเวลา จากวินาอาจากนาทีเป็นวินาทีก็คือคูณอะไรเข้าไปเลยลูกคูณ <6. S 1> คูนคูคูน60ก็คือเอา5คูน60เป็นเท่าไหร่กี่วินาทีตัวนี้300 <360. S 1> วินาที 300s น,นี่ก็คูณ60ก็จะได้เป็น300วินาทีคือขอเขียน s เลยละกัน s ก็คือ second ก็คือวินเนาะ60ากับได้เท่าไหร่ลูก68 48่สิปดเป็นสี่วินาทีอ่าทีนี้ได้แล้วนะครับจากนั้นเราต้องหาอัตราเร็วเฉลีย่ยความเร็วเฉลีย่ยครับที่เราต้องหานะครับอ่ามาดูกันนี้เขาถามว่านะครับาถามว่าอาระยะทางนะครับและการกระจัดในหน่วยเมตรนะครับของแต่ละเส้นทางที่ใช้เป็นอย่างไรอ่าระยะทางระยะทางนี้มาดูระยะทาง ในหน่วยของอันแรกเลยนะครับเป็นเท่าไหร่ลูกระยะทางแล้วก็แ<า>ปลงไปแล้วเนาะแล้วก็แปลงไปแล้วถูกไหมอ่าแปลงไปหมดแล้วนะครับระยะทางก็คือเป็นหน่วยเมตรก็คือ a ก็คือเท่าไหร่ลูกสามร้อยถูกไหมสามร้อยเมตรอ่าเอ,เ,อเขียนตรงไหนดีเนาะอ่ะอา a ระยะทางเท่าไหร่ลูกเมื่อกี้กี่เมตร สามร้อยเมตรระยะทางสามร้อยเมตรการกระจัดละลูกสามร้อย <300. S 1> อ่าการกระจัดก็สามร้อสเมตรอ่าบละลูกระยะทางเท่าไหร่ระยะทางของบีห้หเมตรอ่าห้าหระยะทาง 5้าริบเมตรการกระจัดแล้วลูก300อครับอ่าสามเก่งมากการกระจัด300สามร้เมตร4ีแลูลกระยะทาง2,400ันสร้อเมตรอ่าสองพันสร้เมตรการกระจัดก็คือสามเมตรอ่าสามร้เมตร โอเคครับนี้มาดูต่อเขาถามบอกอัตราเร็วเฉลีย่ยและความเร็วเฉลีย่ยในหน่วยเมตรต่อวินาทีของแต่ละเส้นทางครับเป็นอย่างไรอ่าเขาให้หาอัตราเร็วเฉลีย่ยและความเร็วเฉลีย่ยไม่ยากเนาะปึ๊บได้เลยหา A ก่อน A A นะครับ A A ของเราก็คือมีระยะทางเท่าไหร่นะระยะทาง S เท่ากับ สามร้อยเวลาเราเวลาสามร้อยเวลาเท่าไหร่สามร้อยวินาทีสามร้อยวินาทีก่งมากสามร้อยวินาทีการกระจันแล้วลูกสามร้อยครับอ่าสามร้อยเหมือนกันสามร้อยเมตรได้เลยสีน่ก็แทนค่าในสูตรเลยสิครับ a อนะครับนี่คือหา a ก่อนเนาะ เอนันบแรกเลย V เท่ากับ S ส่วนทอันนี้ ar, หาอัตราเร็วเฉลี่ยหรือความเร็วเฉลี่ยอัตราเร็วเฉลี่ยเก่งมากอัตราเร็วเฉลี่ยเท่ากับ300ส่วนด้วย300เป็นเท่าไหร่ลูก1เม <1 S 1> <m 3. S 2> ตรต่อวินาที <They durability> ได้แล้วครับต่อไปนะครับความเร็วเฉลี่ยเท่ากับ S มีหมวกส่วนด้วย T ก็เป็น 300, 300เหมือนเดิมหาด้วย300เท่ากับ1เมตรต่อวินาทีง่ายมากได้แล้วต่อไป B อ่า B บ้าง B ครับ S, <S, <S เท่าไหร่ S ของ B 550 550เนาะ S 550 S 550แล้ว ก็คือเท่ากับสามร้อยวินาทีอะสามร้อยวินาทีต่อไปอะสามร้อยหรือสี่ร้อยแปดสิบกไม่ใช่มันมันเทมันเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนจำไม่ได้อ่ะถูกต้องสามร้อยเนาะโอเคสามร้อยอได้แล้วทีนี้การกระจัดละโลกเท่าไหร่เอ่ย 3ามร้อยเท่าเดิมเนาะโอเคอ่าได้แล้วทีนี้ง่ายๆก็หาอัตราเร็วอัตราเร็วก่อนนะครับหาอัตราเร็ว v เท่ากับ s ส่วน t อ่าได้แล้วทีนี้ทำยังไงตอ่อ s เป็นเท่าไหร่ลูกห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบหารด้วยสามร้อยสามร้อยเท่ากับ กลับเท่าไหร่เ่ยกับเท่าไหร่นะเท่ากับเท่าไหร่นะไ,นะได้เท่าไหร่นะหนึ่งหนึ่ง <c oughs> จุดแปดสามเมตรต่อวินาทีได้แล้วอัตราเร็วต่อไป ความเร็วเฉลี่ย s ส่วน t s มีหมวกเท่ากับ300ส่วนด้วย300เท่ากับ1เมตรต่อวินาทีนักเรียนจะเห็นว่าข้อ b นะครับความเร็วเฉลี่ยกับอัตราเร็วเฉลี่ยจะไม่เท่ากันเพราะอะไรลูกเพราะระยะทางกับการกระจัดมันทําไมกันไม่เหมือนกันไม่เท่ากันหรือไม่เหมือนกันนั่นเองมันก็เลยไม่เท่ากันอ๋ออ่า สำหับพี่พนานพงศ์เข้าทุกคาบก็จะเข้าใจเนาะเพื่อนคนอื่นต้องตามไม่ทันนะลูกนะ,ะต้องตามให้ทันนะครับเพราะว่าจะสอบแล้วนะครับเป็นห่วงเดี๋ยวทําข้อสอบไม่ได้นะครับต่อไปข้อ C นะครับข้อ C C ระย,ยะทางเป็นเท่าไหร่ลูกระย,ยะทาง2,400เมตร2,400เมตรครับเวลาเท่าไหร่ลูก400ว40 <m. S 1> ินาทีาทครับ แล้วการกระจัดแล้วลูก300เมตรเท่าเดิมครับทีนี้ก็มาหาตอ่ออัตราเร็วเท่ากับ S ส่วนที S. ก็คือ2,400เมตรหารด้วย480วินาทีหารแล้วได้เท่าไหร่ลูกตัดตัดห uh huh. ้าห้เมตรต่อวินาทีโอเค ต่อไปนะครับหาความเร็วเฉลี่ยปึ๊บก,ก็จะได้เป็นสามร้อยหารกับสี่ร้อยแปดสิบเมตรแล้วก็เอสตรงนี้เนาะได้เท่าไหร่ลูกโซ2ส <0, 56, S 2> องเมตรต่อวินาทีโอเคเก่งมากยากไหมลูกไม,มไมแล้วมันเคลื่อนที่ไปทางทิศไหนลูก แม่รู้มมันเคลื่อนที่ไปทางที่ไหนเคลื่อนที่ไปทางที่ไหนเพราะว่าความเร็วจะมีทิศทางเดียวกับการกระจัดอันนี้คือทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้เหนือออกมันขึ้นมาเฉียงเฉียงตรงนี้ถูกไหมแสดงว่ามีทิศไปทางไหนความเร็วตะวันออกเฉียงเหนืออ่าเก่งมากทิศตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองอ่าต่อไปอ่าครอบครัวหนึ่ง ล่องเรือท่องเที่ยวไปตามเส้นทางันภาพเขากําหนดให้1ช่องช่องเรียนหนึ่งช่องเนี่ย,ยมีค่าเท่ากับ0.5กิโลเมตรอ่าหช่องปกติ1เซนของเราที่เรารู้คือเท่ากับ10กิโลเนาะอ่าสิ 10, เอ่อสิเมตรแต่นี่ก็เป็นกิโล0.5กิโลครับอ่าก็จะเดินทางเป็น A B C แล้วก็ D ครับอันนี้คือเข็มทิศที่เขาให้ให้เป็นอ้างอิงนะครับให้ดูเป็นทิศนะครับทีนี้เขาบอกว่า จงระบุนะครับระยะทางและการกระจัดในหน่วยกิโลเมตรครับและอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยในหน่วยกิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมงของครอบครัวนี้เมื่อครอบครัวเดินทางนะครับจากจุด A เป็นแนวตรงไปยังจุด B และเดินกลับไปยังจุดเริ่มต้นครับใช้เวลาทั้งหมด1ชั่วโมงอ่าเขาให้ระบุระยะทางการกระจัดในหน่วยกิโลเมตรแล้วก็อัตราเร็วและความเร็วเฉลี่ย ด้วยนะครับอ่านี้มาดูครับมาดูครับะระยะทางจาก A ไป B เนอะอ่า A ไป B ปกตินักเรียนท่านเราอยู่โรงเรียนครูจะให้เราใช้ไมบ้บรรทัดวัดเลยแต่ตัวนี้ครูวัดให้แล้วนะครับอ่า A ไป B ตอนแรกปึ๊บแล้วก็จากนั้นก็จาก B มา A จาก B มา A คืนอ่าโดยครูวัดนักเรียนเนี่ยครูวัดต,ตรงนี้ครับ A ไป B แล้วก็ B มา A ครูวัดได้4.2เซนอ่า4.2เซนครูวัดได้4.2เซนนั่นก็แสดงว่าถ้าครูหาระยะทางนะครับหาระยะทางถูกไหมเขาบอกว่าหาระยะทางก็คือเราจะต้องนับทั้งหมดเลยที่มันไปทั้ง A แล้วก็กลับมายัางอ่าไป B แล้วก็กลับมา A เหมือนเดิมเนาะ วัดทั้งสองทางเลยก็จะได้เป็นอ่า a ไป B บวกกับ B มา A อ่าเมื่อกี้ครูอบอกว่า A มา B ครูวัดได้กี่เซนนะลูก a ไปบอ่า4.2เซนบวกกับแล้วถ้า B ไปเล่ะเป็นเท่าไหร่ลูก4.2อ่า4.2เหมือนกันอ่า 2. ุ2ทีนี้ได้เท่าไหร่ลูก 8.4ครับ8.4เก่งมากได้8.4เซนติมเมตรทีนี้เขาบอกว่า1ช่อง1ช่องมันเท่ากับ0.5กิโลหรือว่า1 1ช่องก็คือ1เซนนั่นเองนักเรียนเยท่ากับ0.5กิโลแต่เราได้กี่เซนเนี่ยลูกหนุที่ครูวัดครูได้กี่เซน4.2เซน รวมกันแล้วรวมกันแล้วรวมกันแล้วแปดจุเซนนั่นก็แสดงว่าจะต้องมาคูณกับ0.5นยหถูกไหมเพราะเขาให้หาในหน่วยไหนเนี่ยลูกให้หาในหน่วยของกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเราก็ได้มาแล้วก็จะได้เท่ากับแปดจุดคูณศูนย์ได้เท่าไหร่เอ่ยสี่จุสองอสองกิโลเมตรอ่าแสดงว่าจาก A ไป B b ไป A คือ มีระยะทางก็คือ4.2การกระจัดแล้วลูกการกระจัดเป็นเท่าไรศูนย์่าศูนย์ไม่มีการกระจัดโอเคเพราะไปตำแหน่งเดิมครับก็คือระยะห่างไม่มีโอเคเนาะต่อไปนะครับต่อไปเขาให้หาอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยหาอ,อัตราเร็วเฉลี่ย v เท่ากับ s ของเราได้เท่าไหร่ลูก เของเรา uh, uh, อ่สี่จุดสอง่าเอคือได้สี่จุดสองส่วนด้วยทีเวลาของเราเมื่อกี้ให้มากี่ชั่วโมงลูกหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงดังนั้นอัตราเร็วเฉลี่ยก็คือสี่จุดสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองยากไหมลูกไม่ไม่ยากเนาะไม่ยากครับไม่ยากได้แล้วนะครับทั้งระยะทางการกระจัดแล้วก็ อัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยอะข้อนี้เราหาความเร็วเฉลี่ยได้ไหมได้ไหมลูกเพราะการจัดคือศูนย์ศูนย์หารหนึ่งก็จะได้ศูนย์ดังนั้นมันก็ไม่มีความเร็วเฉลี่ยมีแค่อัตราเร็วเฉลี่ยอ่าได้แล้วนะครับข้อนี้ต่อไปนะครับสองจุดสองเขาบอกว่าครอบครัวเดินทางจากจุดเริ่มต้น A นะครับเป็นแนวตรงนะครับเพื่อนะครับไปยังเกาะ C ใช้เวลา1.5ชั่วโมงจากนั้นเดินทางไปเกาะดีใช้เวลาอีก30นาทีอ่อาทีนี้เรามาดูว่าเป็นยังไงอ่าเขาบอกว่า A เนาะตอนแรกเลยมันจะเป็นอย่างนี้บอกว่าเดินทางจาก a a อยู่ตรงนี้ A ปึบบครับเขาบอกว่าเดินทางนะครับจาก a ไป C อ่า C จะอยู่ตรงนี้ C แล้วก็จะมี D อยู่ตรงนี้ D เขาเดินทางมาจาก A ไป C แล้วจาก C ไป D จากนั้นเขาบอกว่าให้เราเนี่ยหาหาระยะทางการกระจัดนะครับซึ่งการกระจัดแน่นอนก็คือวัดจากเริ่มต้นไปสุดท้ายเรารู้อยู่แล้วว่าการกระจัดคือตรงไหนก็คือเส้นนี้เลยการกระจัด อันนี้คือการกระจัดอันนี้คือการกระจัดเรารู้อยู่แล้วนะครับอันนี้คือการกระจัดวัดจากเริ่มต้นไปสุดท้ายทีนี้เราหาระยะทางก่อนอ่าระยะทาง AC แล้วก็ไปไป CD เนาะก็คือรูปนี้ต้องให้เห็นรูปด้วยเพราะง,งั้นเราจะนี่ก็คือเราจะต้องวัดจาก AC AC แล้วก็จาก C มา D ทีนี้นักเรียน เอซี A, C, ตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้ไม้บรรทัดวัดได้เลยครับครูวัดแล้วได้ประมาณ7เซนอ่าตัวนี้ได้7เซนนะแต่ตัวนี้มันเป็นช่องเราสามารถนับได้เลยอันนี้กี่ช่องลูกจาก C ไปดีมันมีช่องให้วัดเราสามารถวัดได้เลย5ช่องอ่าช่อง,อองดังนั้น5เซนตรงนี้คือ5้าเซนตรงนี้กี่เซนนะที่ครูวัดซีเเป็นเท่าไหร่นะลูก 7เซนอ่าได้เลยทีนี้เราก็ได้ระยะทางมาแล้วเนาะจาก A ไป C แล้วก็ไป D ก็จะได้เป็นนะครับระยะทาง S เท่ากับ A C บวก C กับ D A C เมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะลูกระยะทางจาก A ไป C 7เซน7เซนบวกกับ C D กี่ช่องเมื่อกี้5ช่อง5ช่องรวมไปแล้วได้กี่เส้น สิบส <12. S 1> องอะสิบสองเซนแต่เขาไม่ได้ถามหาในหน่วยของเซนถูกไหมถามหาในหน่วยของกิโลเมตรซึ่งหนึ่งเซนเขาให้มาเท่ากับกี่กิโลเมตรลูกศูนย์จุดห้ากิโลเมตรดังนั้นก็ต้องเอาสิบสองคูณกับศูนย์จุดห้าก็จะได้เป็นกี่กิโลเอ้ยหกกิโลเมตรกิโลเมตรใช่แล้วหกกิโลเมตรได้แล้วนะครับทีนี้การกระจัด การกระจัดนะครับ s อ่าการกระจัดก็คือวัดจาก a ไป d ผอิญ่าตรงนี้นะักเรียนดูการกระจัดก็คือวัดจาก a ไป d เลยมันมีให้ชนับเลยไม่ต้องใช้ไมบ้บรรทัดได้กี่ช่องลูกจาก a ไป d ห้าช่องห้าช่องการกระจัดก็คือลากจากเริ่มต้นไปสุดท้ายก็ได้เป็นห้าเซนแต่เราได้หาหาในหน่วยเซนไหมลูกไม,ไม่ไม่ดูเจ้าคูณกับอะไรเข้าไปด้วย 0.5ใช่ก็จะได้เป็นเท่าไหร่นี่2.5อ <5 S 2> เก่งมาก2.5ก <2. 5 S 2> ิโลเมตรได้แล้วระยะทางการกระจัดทีนี้นะครับหาความเร็วกับอัตราเร็วเฉลี่ยก่อนอื่นเราต้องมาดูเวลาก่อนเวลาที่เขาใช้ในการเดินทางเป็นเท่าไหรน่นะลกูกมี1ชั่วโมง3อ่า1.5ชั่วโมงกับ30นาทีถูกไหมลกูก อ่าทีนี้เรามาดูครับ AC เนี่ยเขาใช้เวลาเดินทาง AC เขาใช้เวลาเดินทาง1.5ชั่วโมง CD ใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่นะลูก 30, 30. นาทีหรือคิดเป็นชั่วโมงก็คือกี่ชั่วโมง0.5ชั่วโมงถูกไหมอ่าทีนี้เวลาใช้เดินทางทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ลูก สองชั่วโมงอสองชั่วโมงได้แล้วทีนี้หน่วยชั่วโมงได้แล้วเวลาเราจะไปะยาาอะไรทีนี้ก็หาเลยอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยอัตราเร็วเฉลี่ยหาได้จากหาได้จากระยะทางส่วนด้วยเวลาระยะทางเราได้เท่าไหร่นะลูกหกกิโลหกกิโลหารด้วยเวลาคือสอง ดังนั้นอัตราเร็วก็คือ3กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้แล้วครับต่อไปหาความเร็วเฉลี่ยก็คือการกระจัดส่วนด้วยเวลาด้าน้ายการกระจัดลูก2.5 5เก่งมาก2.5กิโลเมตรส่วนด้วยเวลาก็คือ 2, 2>, 2. <5. S 1> ชั่วโมงหารแล้วได้เท่าไหร่ลูก นัเท่าไเอ่ยอ่ย2.5หาร2องทลาวเทห่าไหอห่ย1.5ไอ้1.2อหน่1.2กิโลเมตรต่อชั่วโมงยากไหมลูกไม,ไม่อะไม่ยากน้องง่ายๆกระจอกกระจอกนะครับต่อไปสถานการณ์ที่3รถจักรยานคันหนึ่งเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงออกจากตำแหน่งเริ่มต้น ไปยังตำแหน่งสุดท้ายนะครับใช้เวลาทั้งหมด10วินาทีครับความสัมพันธ์ระยะทางระหว่างของการเคลื่อนที่แสดงดังกราฟนี่นี่คือแสดงความสัมพันธ์ดังกราฟครับขาให้หาความเร็วนะครับแล้วก็อัตราเร็วเฉลีย่ยครับข้อนี้เรามาดูบอกว่า จักรยานคันหนึ่งมันจะโรมต้นๆ,ๆครับไปยังตำแหน่งสุดท้ายในเวลาทั้งหมด10วินาทีความสัมพันธ์ j, เป็นระยะทางดังกราฟนี่กราฟเป็นแบบนี้ทีนี้ก็าถามว่าเมื่อเวลาผ่านไป6วินาทีรถจักรยานคันนี้เคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าไหร่อ่าลองดูสิผ่านไป6นาทีเคลื่อนที่ได้เท่าไหร่30เมตรอ่า <uss> ได้เคลื่อนที่ได้30เมตรเก่งมากครับข้อนึงได้เลยก็คือ สาเมตรต่อไป3.2อัตราเร็วเฉลีย่ยจากตำแหน่งเริ่มต้นไปตำแหน่งสุดท้ายเป็นเท่าไหรอ่าอัตราเร็วเฉลีย่ยเรามาดูซิอ่า v เท่ากับ s ส่วน t s t. ของเราเป็นเท่าไหร่ระยะทางทั้งหมด50 50 50เวลาแล้วลูกเวลา10นาทีอ่า0วินาที ดังนั้นเป็นเท่าไหร่ลูกห้าเมตรต่อวินาทีครับหเมตรต่อวินาทีได้แล้วครับต่อไปมีไหมหมดแล้วแล้วเราหานั้นได้ไหมลูกอ่าหาความเร็วเฉลี่ยได้ไหมความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่การกระจัดการกระจัดเป็นเท่าไหร่ การกจจระจัดห้าแล้วอ่าเก่งมากการกจจระจัดห้าิเพราะตำแหน่งสุดท้ายก็คือห้าสิบอยู่แล้วครับห้าสิบส่วนด้วยเวลาคือสิบเหมือนเดิมดังนั้นมันก็เลยเท่ากันก็คือห้าเมตรต่อวินาทีเพราะอะไรลูกเพราะระยะทางกับการกระจัดมันทําไมกันเท่ากันเท่ากันเพราะว่ามันเดินทางปเป็นเส้นตรงมันไม่ได้มีการไปเส้นทางอื่นอ๋อโอเคอ่าก่อนจะสร,บบรสุปบทเรียนครูมีอีกอันหนึ่งให้เราลองทำดูซิ อ่าวัตถุลองดูสิอ่าวัตถุเอาครูดีกว่าครูวิทวัดอ่าเดินทางเดินความเร็วคง,งที่เดินความเร็วคงที่4เมตรต่อวินาทีต้องใช้ เวลานานเท่าใดครูวิทวัตจึงจะเคลื่อนที่ได้ไกล200เมตรอ่าอันนี้เขาถามหาอะไรลูก ถามหาอะไรอ้าเวลาเขาไม่ได้ถามหาความเร็วหรืออัตรา,าเร็วแล้วแต่เราก็ยังใช้สูตรเหมือนเดิมอันนี้สูตรความเร็วคงที่ก็คือใช้สูตรความเร็วก็จะเป็น s a s นะครับ v มีหมวกเท่ากับอ่าไม่ใช่ s มีหมวกดิ v มีหมวกเท่ากับ s มีหมวกส่วน t v เราทราบไหมเราเรียนความเร็วคงที่เราทราบไหมความเร็ว ความเร็วเราทราบไหมลูกเราทราบเราไม่ได้หา v ตัวนี้เราทราบ v เนาะเราทราบ v v ตัวนี้คือ4ถูกไหมลูกแล้วก็อะไรอีกทีนี้ s การกระจัดเขาให้มาก็คือ200 t เราทราบไหม t ไม่ทราบเราหาเวลาเราต้องการทราบเวลาเราก็แทนค่าเลยนะครับ v คือ4 s คือ200 เวลาเราไม่ทราบติดไว้จากนั้นก็ย้ายข้างไปก็จะได้เป็น t เท่ากับ200ส่วนด้วย4ได้เท่าไหร่ทีนี้นักเรียน5เท่าไร50วินาทีถ้าเป็นโจทย์ปรับกลับเปลี่ยนแปลงกลับไม่ได้หาความเร็วของที่เราทำได้อยู่เนาะทำได้อยู่เนาะลูก ก็คือเรา <c oughs> เรากำหนดตัวแปรมาเลยมันถามหาอะไรก็ตั้งหาตัวนั้นเนาะโอเคไม่ยากเข้าใจไหมตัวนี้ลูก <c oughs> เ,เข้าใจคนระับโอเคเข้าใจเนาะเพื่อนคนอื่นเข้าใจนะอ่ามาดูสรุปบทเรียนนะครับอัตราเร็วเฉลี่ยก็คือระยะทางทั้งหมดส่วนด้วยเวลาทั้งหมดความเร็วเฉลี่ยก็คือการกระจัดทั้งหมดส่วนเวลาทั้งหมดครับโอเคครับมีใครสงสัยตรงไหนไหมลูกมีใครสงสัยตรงไหนไหมลูก เยวจะส่งข้อสอบไปให้ทำนะครับโอเคเนาะไม่มีอะไรสงสัยแล้วเนาะอ่าอ่าโอเคงั้นวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากลูกที่เข้ามาเรียนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราเอาข้อสอบนะครับพ่อผมสวัสดีครับ่าบนศเดี๋ยวผราส่งข้อสอบไปในกลุ่มนะครับ